มันเบี้ยวได้ไงอะ คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันหอยแต่ อันยอง สวัสดีครับอ้อน คิดถึงแล้วคิดถึงเหมือนกัน คิดถึงเยอะเลย ทุกคนกลับถึงบ้านหรือยังคะวันนี้หนูไปกินข้าวมากินส้มตำอีกละ วันนี้ไปกินส้มตำแล้วก็เพิ่งกลับมาบ้านแล้วก็ เดี๋ยวจะรีบล้างหน้านอนแล้วเพราะว่า I'm so sleepy เมื่อวานนอนน้อยมากที่สุด วันนี้เป็นไงมั่งไหนเล่าหน่อย วันนี้ใครได้มาดู Earn Birthday Stage บ้างคะ Recap Stage วันเกิดให้คนที่ไม่ได้ไปดูหน่อยครับ ต้องให้คนอื่น recap สำหรับหนูก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่หนูยังไม่เคยทำ สำหรับเพลง Special นะ แล้วก็ unit ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีเหมือนกันเอางี้ เด็กดื้ออะไรที่ไม่คาดคิดหนูก็ไม่คาดคิดเหมือนกันเด็กดื้ออะ น่ารักจังอ้วงคิดถึงอ้วงมากเลยดีครับอ้วงสนุกผ่านไลฟ์ครับ โหพี่ยังไม่ได้มาดูด้วยกันด้วยตาเนื้อเลยแต่ว่าไม่เป็นไร ถึงแม้อยู่ไกลแต่ดูผ่านไลฟ์ก็ได้ วันนี้เห็นมีคนนึงบอกว่า โอ๊ยเนี่ยนั่งเครื่องมาจาก เชียงใหม่แล้วเนอะ เฮ้ยเพราะว่าวันนั้นเหมือนหนูไลฟ์แล้วหนูบอกว่าเนี่ยนั่งเครื่องมาดูสิแล้วก็นั่งมาจริงๆอ่ะน่าเอ็นดูมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าจะมาจากที่แดนใดก็ดีใจที่ ได้มี stage birthday stage ได้มาอยู่ใน birthday stage ด้วยกัน Love you น้องมิชาเริ่มแบบชอบ B3 แล้วสินะน้องบอกอย่างนั้นหรอ น้องว่างั้นหรอ กลับมารู้สึกเสียงแหบๆหนูก็รู้สึกเหมือนกันว่าตอนนี้เหมือนหนูจะเสียงแหบเลยอะ สวัสดีค่ะ ไว้หายดีแล้วจะไปดูนะคะ ได้เลยครับ ปวดหลังมาก ปวดหลังมากวันนี้ สวยงามอ้วง คิดถึงอ่ะ รู้สึกว่าเราไม่เจอกันนานมาก ชอบเพลงพิเศษมาก ทุกคนคาดคิดไหมคะว่าจะเป็นเพลงนี้ จริงๆมันค่อนข้างจะเป็น One Night Miracle จริงๆหนูเลือกเพลงนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ หนูรู้สึกว่าหนูชอบเพลงนี้จริงๆอ่ะ แล้วก็ แต่ว่าตอนแรกไม่ได้มี choreograph ไม่ได้มีเต้น ไม่ได้มีอะไรนะ แต่เหมือนแบบ ครูนนท์อ่ะ เหมือนครูนนท์เขาแบบดูแล้วแบบ ฉันว่านะ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ มันถึงจะเลิศ อะไรแบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่า เอ้ย ชอบนะ อะไรเงี้ย มันเป็นอะไรใหม่ๆที่หนูไม่เคยทำเหมือนกัน แล้วก็ ถ้าทุกคนชอบก็ดีใจ ไม่คาดคิด ลูกสาวคุณนนท์มาก โธ่ <laughs> ชอบเพลงพิเศษมาก ขอบคุณครับ แต่เสียงมันแกว่งๆนิดนึงป้า หนูยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ ตอนนี้หนูอยากดูตอนที่หนูร้องมากเลย คือลืมบอกว่าให้น้องใครสักคนนึงถ่ายคลิปไว้ให้หน่อย เพราะว่าแต่ตอนนั้นมันรีบมาก ขนาดรีบแล้วทุกคน ชุดที่หนูเลือกมาใส่ยากมาก หนูพยายามเต็มที่ในการรีบใส่ชุด แต่ว่ามันยากมากจริงๆ เป็น2ชั่วโมงที่ไม่หยุดยิ้มเลย อ้วมเก่งมาก ขอบคุณนะคะ ร้องดีชุดดีเต้นดี นี่ ทานข้าวยังทานแล้วค่ะ ไปทานส้มตำมา วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะที่แบบไม่ได้สุ่ม random gift ให้กับทุกคน เพราะว่า กลัวมันจะเกินเวลาก็เลยรีบขอไปเปลี่ยนชุดแล้วให้น้องๆสุ่มแทน หนูยิ้มจนหน้าเบี้ยว ขนาดนั้นเลยเหรออ้วน ยิ้มจนหน้าเบี้ยวเลยเหรอ อย่าเพิ่งเบี้ยวนะ ส้มตำไก่ย่างได้กินเปล่าวันนี้กินเยอะมาก กินส้มตำหมูยอทอด คอหมูย่าง ต้มแซ่บ กุ้งดอง กุ้งมันเป็นยำกุ้งดอง 2จาน ข้าวผัดกุ้ง กินเยอะอะ วันนี้สนุกมากค่ะ เก่งมาก ขอบคุณนะที่ทุกคนชื่นชอบ คือวันนี้หนูก็ยังรู้สึกว่ามัน แบบมันมีหลายๆอย่างที่หนูต้องแบบลงมือทำแล้วใช่ไหม จากตอนแรกหนูก็ support น้องฮูปอะไรอย่างนี้ แล้วพอเหมือนมา stage week นี้ใช่ไหม เราก็ต้องลงมือทำเองซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย แล้วก็แบบยังเก้ๆกังๆ ถ้ามีตรงไหนที่แบบ ไม่ smooth หรืออะไรแบบเนี้ย ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เราก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ต้องขอบคุณน้องฮูปด้วยที่แบบช่วยกันในหลายๆเรื่อง I love you so much very much too much ถ้าไม่ได้น้องฮูปหนูแย่แน่ จริงๆ คุณแคปเก่งมาก มีอะไรจะบอกอะครับ บอกว่าอะไรครับ บอกว่าอะไรครับ บอกมาเลยครับ เราได้เจอกันวันที่2แล้วอ้วน วันที่2 วันที่2ไปไหนไปรถโชว์ปะ ใช่ไหม ตอนนี้รู้สึกว่าทำงานวันต่อวันมากเลยงงไปหมด ได้เลย ใครมาหากันที่รถโชว์ก็อย่าลืม แวะมาหากันนะอ้อ spoil รูป rumor หน่อย spoil rumor หน่อยเหรอ ก็วันนี้ก็มีการพูดถึงไปแล้วนะ ส่วนใครถ้าแบบได้มาดู stage วันนี้เก่งมาก อ้วนบินกลับเชียงใหม่ก่อนนะ โอ้ยน่ารักอ่ะ ฉันรักเธอ ขอบคุณนะคะที่แวะมาดู เกรงใจอ่ะ แต่ว่าดีใจมาก ถ้าแบบทุกคนได้ความสุขกลับไปใน stage นี้ก็ดีใจมาก โอชิเบะผีหลอกมาก เป็นไง ทุกคนคาดคิดไว้อยู่แล้วไหม กับโอชิเบะแบบนี้ เห็นไหมคะวันนี้หนูอ่ะ มันรีบมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยจนแบบจนเย็นจนดึกอ่ะ ต้องขอบคุณวาว่าที่ซื้อไส้กรอกให้กิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโอนเงินคืนน้องก่อน ทุกคนอย่าลืมเตือนนะ ว่าให้หนูไปโอนเงินคืนวาว่าค่าไส้กรอกชีส เดาถูกโอชิเบะ โอ้ยจริงเหรอ คาดคิดไปแล้ว รู้อยู่แล้ว ไม่หมายถึงว่าทุกคนรู้เหรอว่าหนูจะเป็นสีขาว หึทุกคนเดาออกเลยเหรอว่าหนูจะเป็นสีขาว เพราะปกติหนูเป็นสีดำ เพราะว่าเสิร์ฟหนักมาก <laughs> เพราะว่ามันขี้แกล้งอ่ะ จะทักไปหาน้องเลยนะ กลัวลืมไง ทุกคนหนูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง แต่หนูยังไม่ หนูลืมเล่า โอชิเบะ อะไรนะ ฮอปมาก โอชิเบะไหนมี2โอชิเบะ มีรอบเช้ารอบบ่าย เอ้ย รอบบ่ายรอบเย็น คือหนูรู้สึกว่าหนูอยากมี energy ในการคุยกับทุกคนมากกว่านี้แต่ว่าตอนนี้หนู เหมือนจะหลับเลยอะ สารภาพเลยว่า2 ชั่วโมงไม่รู้จักสักเพลงแต่เพลง3 2 1เลยนั่นน่ารักดีอ๋อทีทู one two three ปะ หน้าไหนท่องจำแค่ไหนก็ไม่ one two three เหยินกันหมด ไปนอนก่อนไหมว่างค่อยมาเมาต่อได้ไม่เอาหนูอยากเมาเลยเพราะว่า ตอนนั้นที่หนูเคยบอกทุกคนไปว่าถ้าสมมติว่าเรามีแบบเจอกันแล้วเราไม่เมาเลยเดี๋ยวเรื่องมันจะไม่สดใหม่มันจะแบบมันจะคิดไม่ออกมันจะไอ้นั่นไอ้นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนอนเดี๋ยวได้นอนค่อยว่ากันนี่เมาก่อน ถ้าเราไม่เมาชีวิตเราไม่มีความสุข <laughs> เสียงดีเสมอต้นเสมอปลายจริงคนนี้ คือทุกคนเสียงหนูสั่นมากเลยแต่หนูยังไม่รู้ว่ามันออกมาเป็นยังไงบ้าง อยากไปหาคลิปฟังเหมือนกันยังไม่รู้เลยว่าจะไปฟังที่ไหนต้องรอ stage มาก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปแอบดูตัวเอง ลองหลับตาคุยดู คือเมื่อกี้อะ หนูนั่งรถมา หนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมเผื่อแบบมีคนมารีวิว stage อะไรอย่างงี้ก็เลยกดเข้าไปดู เล่นเล่นอยู่ คอพับเลย เฮ้ยพอมากหูเคลือบทองเลยอะคือ ติ่ง BT คือแค่ดูไลฟ์อยู่บ้านก็ enjoy สุดๆแล้วจริงเหรอ หนูตั้งใจจำเนื้อ เพลงไม่อยากนอนมากเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างสำหรับหนูหนูว่ามันก็ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่เหมือนกันแต่ว่า เราก็ทำออกมาเต็มที่อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างแต่ไม่เป็นไร ภาพรวม เน้นภาพรวมเราไม่ได้เป็นแบบ perfectionist อยู่แล้ว ชอบเวลาแบบนี้ ตอนดึกดื่น ตอนกลางคืนที่เรานั้นคุยกันเบาๆ เดี๋ยวไว้มาร้องเพลงนี้ให้ฟังไหม เพราะว่าหนูชอบเพลงนี้ ชอบเพลงสุดท้ายม่วนสุดเลิศ คือเอาจริงเพลงสุดท้ายนี้ไม่คาดคิดสุดๆเพลงสุดท้ายเราเต้นจนเหนื่อยเลย คือหนูไม่คาดคิดมากเลยเพลงสุดท้ายนี้มาได้ยังไงเนาะ คือเดี๋ยวพี่ทีมงานที่เปิดซาวให้พรุ่งนี้นะรอเลย พรุ่งนี้บอกเลยนะ แดนสมอลเล่แน่ เหมาะกับตอนนี้เลยไม่อยากนอนอยากเมาแฟต <laughs> ถูกต้องไม่อยากนอนเลยอยากเมา กำลังลงรถไฟฟ้าถึงบ้านเดี๋ยวมาคุยนะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่มาหากันนะคะทุกคน ว่านนแกงเพลงสุดท้าย จริง เต้นจนเอวแตกแล้วอะหนูเจ็บสะโพกมากทุกคนรู้ปะ คือถ้านอนอะไรแบบเนี้ยที่แบบครูนนท์คิดให้อ่ะ คือเพิ่งคิดเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงคืน เพราะว่าเราซ้อมเสร็จกันประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน เมื่อวาน แล้วก็เพิ่งคิดกันเลยตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละ กลับบ้านมาก็มาซ้อมต่อ เมื่อวานนอนตี 3เนี่ย อยากเต้นด้วยเลย โอ้ ตอนแรกก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้น dance เต้น dance กันนะเนาะ feel อะเนาะ มันจะมีสักงานไหมที่ทุกคนจะได้ลุกขึ้นมา dance กับพวกเราอะ อยากให้ทุกคนเต้นอะมันฟินดีอะ ทุกคนเห็นพวกหนูเต้นมาเยอะแล้วอะหนูอยากให้ทุกคนเต้น พวกหนูอยากดูทุกคนเต้นมั่ง เพิ่งจะ 2.6 ขวบปวดเอวได้ไง ปวดหลังมากเอางี้ <laughs> โรโชมีอะไรบอกเยอะมาก รอฟังนะ ได้เลยค่ะ รอเจอ อยากลุกมาก ใช่ไหมเพลงมันน่า dance มาก เต้นไม่เป็นนะสิ จริงเหรอ เดี๋ยวจะรอดูนะ เดี๋ยวเพลงมาปุ๊บเต้นสะบัด Original Stage โดนเต้นไปแล้ว จริงเหรอ ให้แฟนคลับเต้นเหรอ ถ้าลุกขึ้นเต้นได้ลุกแล้วครับ นี่ สุดยอด ใส่แดนเหรอ วันนี้มีแจกของขวัญไหมเฮเตอร์ แจกค่ะวันนี้แจก วันนี้แจกไปทั้งหมด 5 6 รางวัล มีเซลฟี่1รางวัล แล้วก็ มี สุ่มรูป stage พร้อมข้อความอีก5รางวัล Original แฟนคลับลุกขึ้น dance เลย อุ๊ย จอยนะ เอางี้ มีหน้าห้านโซนไหมฮะ จริง อุ๊ย แต่ว่ามันเคยมีนะบัตรยืนอะที่เชียงใหม่ตอนนั้นที่เคยไป BT แล้วมันมีบัตรยืนที่เชียงใหม่ Stage ออรีเขาให้แฟนคลับลุกขึ้นเต้นทั้งฮอลล์ อุ๊ย จริงเหรอ เลิศอะ อยากเต้นกับทุกคนมาก ออลีเต้นทุกรอบไม่เต้นร้อยโทเค็นโหเดือดเหมือนกันนะเนี่ย อยากมีวาสนาไปนั่งดูบ้าง เดี๋ยวได้มีแน่วาสนา อยากเต้นอยากเต้นพรุ่งนี้มีเพลงให้ลุกขึ้นเต้นไหมคะ พรุ่งนี้มีเพลงให้ลุกขึ้นเต้นไหมหรอ เดี๋ยวลองไปแกล้งๆถามเด็กๆก่อนนะ เออเพราะว่าเด็กๆชอบอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย เด็กๆชอบอะไรสนุกสนุกตลกตลก ชอบอยู่แล้วหนูก็จอย รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มีในชีวิตดิอะไรสนุกสนุกตลกอะ <laughs> ก็เติงหาแล้วเจ้า ก็เติงหาเหมือนกันนะ อยากไปพ่ออะ เหมือนกันนะ ปะกันแหมเนอะ วันนี้หนูมีความสุขเยอะเลยวันนี้ รู้สึกว่า นู่นนี้วันนี้ตอนหนูตอนใน stage หนูใช่ไหม แบบทุกเพลงเวลาที่มันมีเพลงที่แบบ มีท่อนที่หนูไม่ได้ร้องหรือว่าท่อนที่ อาจจะยืนอะไรเงี้ยหนูมอง พยายามมองแบบว่ามองไปรอบๆแล้วรู้สึกแบบ อ๋อ ทำไมน่ารักแบบนี้ แบบว่ารักทุกคนเยอะเลยอะแบบ โอ้โห งี้ก็รักตายดิ คือทุกคนน่ารักเกิน รู้สึกว่าใครที่ไม่ได้เจอนานแล้วก็แบบแวะมาหากันนะ หลายคนเลยวันนี้ที่เจอใน stage อะแบบไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วได้มาเจอในงานนี้ก็ ดีใจแล้วก็คิดถึงมากเลย วันนี้เกือบร้องไห้เลยนะเพลงสุดท้ายอะเพราะว่าเพลงสุดท้ายมันแบบมันมีจังหวะให้เดินให้มองคนดูเยอะอะไรเงี้ย แล้วแบบ รู้สึกฟินอะ ชอบ อยากเจอทุกคนบ่อยๆอยากเห็นทุกคน อยากเจอหน้าเจอตา คิดถึงมากจริงๆ ใช่เราไม่เจอกันนานเลยนะอ้วน วันนี้สนุกเย้ วายร้องไห้เกือบร้องไห้เฉยๆไม่ร้อง เกือบแล้ววันเนี้ย พูดเกือบไม่ออก ตอนที่ต้องพูดว่าและนี่ก็คือ stage คือเดี๋ยวหนูต้องไปฝึกพูดเรื่องนี้ก่อนครูนนท์บอกว่าเอ้ยมันดูเรียงคำแปลกๆนะ เดี๋ยวต้องลองไปหาคำดีๆเดี๋ยวหนูจะไป ก๊อปปี้น้องฮูปน้องปันก่อนว่าเขาพูดอะไรกัน และนี่ก็คือ stage B3 ทั้ง12คน อะไรอย่างงี้ป่ะ เดี๋ยวไปซ้อมก่อนนะ ชอบทะเลสีเขียวมากใช่บอกเลยว่ามองไปจากข้างบนเวทีแล้วมันแบบ มันลุ่มมาตุ้มมากมันเขียวอือกรีนแฟดมาก น่ารักที่สุดที่สุดอะครับว่าเอางี้ ไม่ได้ไปแต่คิดถึงรอวันที่ได้เจอมากๆได้เลยรอวันที่ได้เจอนะ ใครไม่ได้มาอย่างงอแงนะ แค่จะบอกว่ามันสนุกแล้วมันก็คุ้มค่ามากๆเพราะว่าเราทำเต็มที่สุดๆเราถึงขั้นลงไป เกือบเกลี้ยอะไรนะเกลียกกรอบ กับพื้นอะ ลงไปกองกับพื้น เลยนะ นี่มีอะไรให้ดู ตึ้ง นี่แค่หนึ่งข้าง ตึ้ง และนี่อีก ตึ้งตึ้ง นี่อีกตึ้ง เกลือกกลิ้ง และนี่คือสภาพของ คนที่ทุ่มเทให้ทั้งกายทั้งใจ เพื่อให้ได้โชว์ ออกมาดีที่สุด นี่จริงๆถ้าเปิดตรงสะโพกนี่อาจจะเขียวไปแล้วก็ได้นะ เป่าเป่าพุ่งพุ่งหาย เป่าให้หน่อยได้ไหม เป่าให้หน่อยได้ไหมล่ะดูดิมันแดงแจ๋ๆเลย ว่าเป่าแล้วมันจะหายไหม จะมีใครดูแลไหม อ๋อหายไวๆครับ ขอบคุณครับ เจ็บไหมเป่าเพียงตอนนี้ไม่เจ็บเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่แน่ จริงๆอันนี้มีมาตั้งแต่เมื่อวานแหละ ถ่ายรูปไว้ลืมส่งให้ทุกคนดู วันนี้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะ วันนี้ทุกคนร้องเพลงเพราะมากเลยนะ เอางี้จริงๆ คือแบบ สมมงว่าลูกว่า ดิฉันว่า ผม นี้ได้เป็น center เพลงร้อง คือ แฟนคลับนี่คือ สายร้องอะเนี่ย เอางี้ หรือจริงๆถ้าต้องเต้น แฟนคลับเราก็จะเป็นสายเต้นให้ได้ ว่าไหม พวกเธอชอบเต้นไหม เพราะว่าหนูก็ได้เป็น center เพลงเต้นนะ เอางี้ มาบินาวอะ main vocal ทั้งหมดอะ ใช่ไหมล่ะ แน่นอนก็ main vocal ก็ร้องเพราะเหมือนลูก นี่ ไงอ้วนวันนี้เก่งมาก รักอ้วนเยอะ ขอบคุณนะ ตอนแรกจะร้องเปิดหมวกหาตังบท เธอหน้า theater ละโอ๊ยเลิศนะ เขาให้เหรอ เขาจะว่าไหม ไม่ว่าใช่ไหม ทำไมเรื่องไม่อยากนอนอะ เพราะว่าหนูชอบเพลงนี้ หนูฟังแล้ว หนูพูดไปใน theater แล้ววันนี้ แต่ว่าเผื่อใครที่ไม่ได้ไปดู theater วันนี้ จะเล่าให้ฟังไหมว่า หนูชอบเพลงนี้มากตั้งแต่ดู stage นี้ครั้งแรก ทุกคน หนูรู้สึกว่ามันถูกจริต หนูมาก หนูรู้สึก หนูชอบดนตรี หนูชอบเนื้อเพลง dynamic อะไรแบบเนี้ย มันดูแบบ ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำว่าชอบ จบข่าว เต้นฟรีสไตล์พอได้ โอ๊ย อ๋อ มีเต้นฟรีสไตล์ด้วย ได้เลย เดี๋ยวไว้ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าเราได้ไปแบบ fan meet อะอะไรเงี้ย หนูจะจัดให้ทุกคนเต้น ใครอยากเต้น เต้น ใครอยากร้อง ร้อง อย่างงี้ไหม อยากให้ได้เต้น ใครก็หยุดไม่อยู่ นี่ ขนาดนั้นเลยเหรอ หนูอยากจะเห็นพี่เต้นเหลือเกินเลยอะ ทุกคนเป็น center บนเวที เต้นบนเวทีได้ไหมคะ คือเต้นข้างล่างไม่เอาจะเต้นบนเวทีเท่านั้นเหรอ ก็ได้นะ ไฮเพิ่งมาฮะ ชอบอะไรกัน เมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรอยู่นะ ทุกคนเล่าให้เขาฟังหน่อย อ๋อ เรื่องเพลงบ้าบอกว่าหนูว่าชอบเพลงไม่อยากนอน ก็เลยเลือกมาเป็น Special Song ใน Stage Birthday ครั้งนี้ หนูคิดว่าพรุ่งนี้2 stage ต้องสนุกมากๆเหมือนกับวันนี้แน่ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเชียร์กันเยอะๆ ใครที่ยังไม่ได้กดบัตรจริงๆยังกดได้อยู่นะคะ จริงๆวันนี้ว่าจะทักมาขายบัตรกับทุกคนอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าไม่มีเวลาเล่นมือถือเลย วันนี้เจอแบบพี่บางคนมาถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็อ้อนวอน โอ้ยเราไม่เข้ามาดู stage วันเกิดหนูหรอ อยากให้มาดู อยากให้มันมี moment ดีๆร่วมกัน B3 ใกล้ครบ100 stage แล้ว ถูกต้อง อีกสักพัก อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะครบ และ พรุ่งนี้สู้ๆงับ ได้เลยงับอ้วน วันนี้ไม่อยากนอน ให้คนทนจนมันคุยกันอย่างเคย โอเค วันนี้อาจจะแบบมาเมาท์มอยแค่นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เราเจอกันวันพรุ่งนี้ วันนี้ขออนุญาตไปล้างหน้าอาบน้ำสระผม sleeping ก่อนนะครับอ้วน ขอบคุณวันนี้นะ หนูพูดจริงๆว่าหนูมีความสุขเยอะเลย ทั้งตอนอยู่ใน stage แล้วก็ทั้งตอนที่ออกมาหาทุกคนข้างนอก ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆจริงๆ ไม่ว่าทุกคนจะมาจาก ภูมิภาคใดถิ่นฐานแดนใด เมืองไหนจากโลกนี้ หนูยินดีมากที่ได้เจอทุกคน ทุกคนเป็นส่วนหนึ่ง ในความสุขของหนูที่แบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าวันนี้มีความสุขมากๆจริงๆ ขอบคุณที่เป็นความสุขให้หนูนะ ก็อยู่เป็นความสุขให้หนูไปอีกนานๆด้วยนะ เข้าใจไหม โอ้ย โอ้ย ทำอะไรกันนะครับ โอ้โห ดื้อจริงเชียว มีความสุขเยอะๆนะ ขอให้มีคนรักอ้วนเยอะๆนะคะ ได้เลย พี่ก็ต้องรักหนูเยอะๆนะคะ ขอบคุณเธอเช่นกันวันนี้เรามีความสุขมาก โอ้แล้วก็ใครที่แบบสุ่มไม่ได้ random gift นะไม่ต้องเสียใจไปไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มาอยู่ใน stage ของหนูแล้วก็ได้ดู stage ที่หนูตั้งใจทำมากๆเลย ขอบคุณนะคะ โอเค จุดไหนนะอ้วนพรุ่งนี้ใครมาไหมพรุ่งนี้มีใครมาไหมมี2รอบรอบบ่ายกับรอบเย็น อย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วย ขอบคุณตัวฉันที่ พยายามทำเต็มที่สุดความสามารถที่มี ลงทุนลงแรงทั้งกายและใจ แล้วก็ ทำออกมาได้อยู่ในเกณฑ์ที่ตัวเองพอใจมากๆเก่งมากเลยไอ้เต้า นี่ไงขอบคุณตัวเองแล้ว โอเค ก่อนที่หนูจะสลบ ขออนุญาต say goodbye ก่อนนะครับม่วนบ๊ายบายเจอกันนะคะ